没有，没有、嗯，没、嗯、有。嗯嗯 เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้ามาเจ้าเจ้าจะหมเอาล่ะไปเจ้าเจ้าจะกลับยอมไหมเฮ้ยไอ้หนูไอ้หนูเฮ้ยเราไปยังไ